ชื่อพรรคไม่ได้ เพราะว่าไม่รู้ว่าพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อใคร นะเพื่อไทยหรือเพื่อใครฮะ ท่านท่านจำชื่อได้ไหมครับ นะแซวสนุกสนานนะผมก็เคยชอบเพื่อไทยมาก่อนนะ นะครับพรรคเพื่อไทยหรือพรรคเพื่อใครฮะนะอ่าไม่ชัดเจนฮะจุกรูจุกรูครับสบายสบายกันครับพี่น้องครับ นะเมื่อวานนี้ก็ได้มีการบอกเลิกกับพรรคก้าวไกลนะ นะครับบางคนก็เรียกว่าบอกเลิกบางบางคนก็เรียกว่าถอนตัว นะครับอ่านะบางคนบอกเพื่อไทยแปลว่าเพื่อนทรยศหรือเปล่าครับอืมอ่าก็แล้วแต่จะเรียกนะพรรคเพื่อไทยก็ไม่โกรธนะครับเพราะว่าเป็นพรรคที่มาจากการเลือกตั้งไม่เหมือนสวสวนี่ ถ้าเราไปดูด่าว่ากล่าวเขาไม่ได้นะครับ นะเพราะว่าเขาไม่ได้มาจากประชาชนประชาชนแตะต้องไม่ได้ นะยกเว้นพ่อเขาแตะต้องได้นะครับนะ วันนี้ก็มีข่าวนะครับว่ามีลุงคนหนึ่ง ได้โทรศัพท์ไปบอกสวว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเลือก นะอย่าเพิ่งไปเลือกเศรษฐาอะไรทำนองนั้นเป็นสำนักข่าวแห่งหนึ่งตะกี้ผมดูจาก รายการคุณสรยุทธ์เขาบอกมีการนำเสนอข่าวทำนองว่ามีลุงคนหนึ่งโทรศัพท์ไปบอกสวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทำนองว่าอย่าเพิ่งไปยกมือให้เศรษฐาเหมือนบางคนก็แปลความว่าเฮ้ย เดี๋ยวยกยกมือให้ลุงนะ เพราะว่าลุงอยากเป็นนายกก่อนตายนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจริงเท็จหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบแต่ถ้าดูจากพฤติกรรม นะครับดูจากพฤติกรรมต่างๆเนี่ยครับเกี่ยวกับเรื่องการหลอกลวงต้มตุ๋นการโกหกตอแหลนะการฉีก เอ็ม โอ ยู การหน้าไหว้หลังหลอกผิดคำพูดแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมดในเรื่องการเมืองไทยพี่น้องเห็นด้วยไหม นะ นะอย่าไปเชื่อนะครับพวกที่ออกมาปล่อยข่าวว่าคนนั้นจะเป็นแบบนี้คนนี้จะเป็นแบบนั้นคนนั้นอาจจะอยู่ในส่วนหนึ่ง นะอาจจะอยู่ในส่วนหนึ่งของขบวนการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เราจะเห็นมีคนดังๆบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นแบบนี้พรุ่งนี้จะเป็นแบบนั้นคนคนนั้น อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของในการอาจจะเป็นมือเป็นเท้า ในการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลก็ได้นะครับเท่าที่ผมทราบมานะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปเชื่ออะไรเยอะ เขาอาจจะเป็นคนคนหนึ่ง นะที่ได้ข้อมูลหรือว่าอยู่ในส่วนร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลก็ได้เพราะฉะนั้นก็ ฟังหูไว้หูไว้ นะครับฟังหูไว้หูไว้ตอนนี้นะครับ คนก็ด่าพรรคเพื่อไทยกันเยอะ นะแต่เราไม่รู้ว่าตอนจบเนี่ยเพื่อไทยจะเป็นคนดีหรือคนที่ทรยศต่อเพื่อนตอนนี้ยังตอบไม่ได้แต่วันนี้ เอฟ ซี หรือด้อมส้มนี่ก็คงไม่มีใครชอบก้าวไกลเอ้ยไม่มีใครชอบพรรคเพื่อไทยนะฮะเพราะดูแล้วเหมือนกับการเขาเรียกอะไรรักทรยศ เปรียบเหมือนนะฮะเปรียบเหมือนนะครับเปรียบเหมือนพรรคเพื่อไทยทรยศกับพรรคก้าวไกลซึ่ง ดูหนังยังไม่จบ นะเราไม่รู้ว่านักการเมืองเหล่านี้ เขาจะทำอะไรกันต่อไปเพราะว่าทำไปทำมาและอาชีพที่เคี่ยวที่สุด นะคดโกงที่สุดนะกระล่อนปิ้นป้อนที่สุดโกหกตอแหลที่สุดก็คืออาชีพนักการเมืองจริงไหมครับพี่น้อง แต่ที่ผมกราบเรียนมาข้างต้นไม่ได้หมายถึงพรรคเพื่อไทยหรือไม่ได้หมายถึงพรรคลุงหรือใครนะ คือผมพูดกว้างๆผมเคยพูดเสมอว่าผมไปนั่งกินไวน์กับเพื่อนที่เป็นนักการเมืองเขาบอกว่าจะเป็นนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จได้ นะครับต้องเป็นโจรมาก่อน นะเพราะเราจะสังเกตนะครับนักการเมืองก็มักจะเป็นโจรกลับใจ นะครับนะมักจะเป็นโจรกลับใจทั้งนั้นนะหลายๆคนก็ติดคุกติดตารางกันมาถ้าใครผ่านคุกผ่านตารางมานะครับก็จะมาเป็นนักการเมืองที่ประสบความสำเร็จแต่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้แล้ว นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังว่า นักการเมืองเนี่ยนะเขาเปรียบกันนะหมายถึงไม่ได้หมายถึงใครนะเป็นการทั่วไปต้องเป็นโจรมาก่อนสองต้องเป็นคนที่กระล่อนปิ้นป้อน นะก็หมายถึงว่าวันนี้พูดอย่างอีกวันพูดอย่าง นะเอ่อตอบคำถามก็ไม่ต้องตอบตรงๆตอบแบบถามวัวก็ตอบควาย ถามควายถามควายก็ ตอบวัว นะครับอย่างเมื่อวานนี้มันมีอยู่ สามสี่ ข้อ นะครับมันมีอยู่ สามสี่ ข้อที่ทางเขาเรียกอะไรวะ สามสี่ ข้อที่ทาง พรรคเพื่อไทยแถลงทำนองว่าข้อแรกก็คือว่า นะก็คือถอนตัวจาก เอ็ม โอ ยู นะครับนะถ้าแปลภาษาไทยตรงๆไม่มันไม่ใช่การถอนตัวหรอกคือฉีกทิ้งอ่ะ มันมีข้อตกลงอยู่แล้วคุณไม่เอาภาษากฎหมายเขาเรียกว่าฉีกทิ้ง หรือหรือที่คำในคำพิพากษาศาลฎีกาเรียกว่าทำลายสัญญาก็คือเอามาฉีกทิ้ง แต่ก็พูดซะสวยหรูเลยทางการเมืองพรรคเพื่อไทยถอนถอนตัวจาก เอ็ม โอ ยู นะ นะครับก็คือการบอกเลิก แต่เขาไม่ใช้คำนี้เพราะว่ามันจะตรงไปแล้วเพื่อไทยจะโดนด่าเมื่อวานนี้เพื่อไทยก็โดนด่ายับมีคนมาเผาหุ่นเผาอะไรต่างๆตะโกนด่าหน้าพรรคนะว่าทรยศกับประชาชนหรือเปล่านะเก้าสิบเก้าศพเสื้อแดงตายฟรี พวกเขาหลงเชื่อไปเป็นผู้ประท้วงที่ราชประสงค์ถูกยิงตายไปเก้าสิบเก้าศพไทยต้องรับผิดชอบ นะเอ่อเป็นประชาธิปไตยจอมปลอมหรือเปล่าหลอกให้คนไปตาย นะเพื่อทักษิณเพื่อโทนี่หรือเปล่าอะไรต่างๆสาระสำคัญก็จะประมาณนี้นะส่วนความจริงจะเป็นอย่างไรพี่น้องประชาชนตัดสินใจกันนะดูกันเอาเองนะครับ นะครับนะข้อแรกที่เพื่อไทยเขาแถลงอันที่สองก็เขาก็จะไปจับมือกับ นะขั้วอำนาจเดิมเขาไม่ได้พูดว่าขั้วอำนาจเดิมแต่มันชัดเจนอยู่แล้วว่าในสสเนี่ย ห้าร้อยคน ฝั่งแปดพรรคเนี่ยมีทั้งหมดสามร้อยสิบสองส่วนที่เหลืออีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบแปดหรือหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดคนเนี่ย มันก็คือภูมิใจไทย พลังประชารัฐ รวมไทยสร้างชาติก็ประมาณนี้ประชาธิปัตย์ พรรคลูกชายบรรหารอะไรชาติไทยพัฒนาอะไรก็คือสรุปก็คือต้องไปจับมือกับขั้วเดิม นะครับก็คือขั้วที่ ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐประหารถึงแม้จะมาจากการเลือกตั้งแต่ก็เป็นที่รู้กันขั้วนี้คือขั้วที่ได้รับการสนับสนุนจากคณะรัฐประหารก็คือสมัยพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ดแล้วก็อยู่ยาว นะครับนะนะครับก็สนับสนุนพวกนี้ก็จะไปจับมือกับพวกนี้ ผู้สื่อข่าวถามหัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่าจับมือกับพรรคสองลุงไหมไม่ยอมตอบ นะครับนะนี่คือนักการเมืองครับมันไม่มีอะไรที่โปร่งใสเลยประชาชนเขาถามว่าคุณจะไปจับมือกับพรรค สองลุงไหมไม่ยอมตอบ การไม่ยอมตอบเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณก็จะไปจับมือกับพรรคสองลุง คราวนี้การไปจับมือกับพรรคสองลุงเนี่ย มันมีทั้งหนึ่งจับมือตรงๆกับจับมือทางอ้อม จับมือทางตรงก็โอเคหัวหน้าพรรคสองลุงก็มาประกาศเลยแล้วก็ถ่ายรูปแล้วแถลงข่าววันนี้ประมาณช่วงบ่ายแล้วก็บอกว่านะพรรคของเราจะร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลอันนี้เขาเรียกตรงๆทางอ้อมก็อย่างเช่น พรรคลุงตู่ก็เอาหัวหน้าพรรคลาออกไปล่วงหน้า เพราะวางแผนไว้ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งแล้ว นะว่าเดี๋ยวจะจับมือกันก็พอหลังจากนั้นเรียบร้อยก็ลาออกอ้างว่าวางมือทางการเมืองแต่ความจริงไม่ไม่ได้ไม่ได้วางมือ ความความจริงคืออยู่เบื้องหลังพรรครวมไทยสร้างชาตินะนะอมพระมาพูดก็ไม่มีใครเชื่ออมโบสถ์ยังไม่เชื่อเลยพี่น้องเชื่อไหมล่ะ เพราะนั้นก็เข้าว่ารวมไทยสร้างชาติ ก็ออกมาประกาศแล้วว่าของเขาไม่มีลุงแล้วเพราะลุงลาออกไปแล้วเพราะนั้นสามารถผสมพันธุ์ หรือร่วมกับทุกพรรคการเมืองได้โดยเฉพาะพรรค นะโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็อันอันนี้ก็จบไปแล้ว ร่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่เก้าสิบเก้านะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าฟังจากเขาพูดนะยกเว้นว่าพรรคนี้โกหกตอแหล นะครับพูดอย่างทำอย่างอะไรต่างๆนะ นะครับหน้าอย่างหลังอย่างบางคนก็เรียกรับลวงพรางรับลวงพรางดูดีไปหน่อยแต่ผมมองว่าหน้าอย่างหลังอย่าง นะครับนะหรือโกหกตอแหลถ้าสมมติว่าทำไม่จริงส่วนอีกพรรคหนึ่งพลังประชารัฐ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พรรคลุงป้อม อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมเชื่อเลยว่าเดี๋ยวก็ต้องมาจับมือกับ พรรคเพื่อไทยเพราะถ้าไม่เอาเสียงจากพรรคสองลุงเนี่ยนะครับถ้าไม่เอาเสียงจากพรรคสองลุง เอาลงรถได้เลยนะ นะครับนะ ถ้าไม่เอาเสียงจากพรรคสองลุงจะไปเอาเสียงจากไหนนะเพราะว่ามันต้องได้เสียงจากสสเกินสองร้อยห้าสิบเพราะสภาผู้แทนราษฎรมีห้าร้อยคนเพราะนั้นก็ต้องจับกับ ลุงป้อม นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เมื่อรวมเสียงแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่พอเพราะพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงเนี่ยไปอยู่ฝ่ายค้านดังนั้นก็ต้องได้สว พรรคเพื่อไทยมีมีความสามารถที่จะไปเอาสวมาได้ไหมผมเชื่อไม่ได้ เชื่อเชื่อไม่ได้เชื่อแบบมีข่าววงในนะ เชื่อแบบนักกฎหมายในฐานะเป็นทนายความ เพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยสวไม่ชอบหน้าเพื่อไทยก็ด่าสวเพื่อไทยก็ด่าลุงป้อมลุงตู่ในอดีตที่ผ่านมา ดังนั้นวันดีคืนดีอยู่ดีจะไปเอาสวมาไม่ได้ คนที่จะเอาสวมา ช่วยพรรคเพื่อไทยได้ ต้องเปรียบเสมือนพ่อเขา หลายๆช่องใช้คำว่าบารมี คนที่จะมีบารมีต่อสวคือเปรียบเสมือนพ่อผู้บังเกิดเกล้าหรือพ่อหรือบุพการีผู้ให้กำเนิด ถ้าเปรียบเลยนะไม่ได้ยืนยันนะยืนยันเดี๋ยวมันก็ฟ้องอีกเพราะว่าสวกระจอกกระจอกอย่างนี้มันมีหลายคน พอพูดถึงหน่อยเนี่ยแบบนะมันก็จะฟ้องร้องก็คือว่า ก็จะต้องมีผู้มีมากบารมีเปรียบเสมือนพ่อมัน หรือพ่อมันคนที่สองมันก็มีพ่อมันอยู่สองคนนะครับสวนะฮะที่ว่าเปรียบเหมือนพ่อนะพ่อคนแรกคือลุงป้อม ลุงป้อมเนี่ยเป็นคนสำคัญมากเพราะเป็นคนคัดเลือกมาสวเนี่ยสองร้อยคนสองร้อยห้าสิบเนี่ยผมไม่มั่นใจก็ประมาณนี้ตัวเลขตีสักสองร้อย ลุงป้อมเป็นคนคัดเลือกมาจากคนใกล้ชิดของตัวเองสวพวกนี้คือคนใกล้ชิดลุงป้อมถ้าใครไม่สนิทลุงป้อมก็คงไม่ได้เป็น พ่อคนที่หนึ่งเลือกมา เสนอให้พ่อคนที่สองคือลุงตู่เป็นคนอนุมัติ นะครับนะแล้วก็ ทูลเกล้า ไปยังเบื้องบนนะครับนี่นี่กฎเกณฑ์นะฮะนะครับนะอ่านะเพราะฉะนั้นคนที่จะไปสั่งสวมายกมือให้กับเศรษฐาก็ ก็ต้องคนที่มีบารมีเปรียบเหมือนพ่อมันพ่อ